ช่วงแดดร่มลมตกครับ พามาดูรถลักชูครับ ลักชูรี่ เจ้าปาวานครับ จี เซเว่น เนี่ยพาดูรอบคันครับ โอ้โห ดูดอกยางก่อนเลย เต็มมากๆครับ ใช้ได้อีกยาวๆ สบายสบาย ส่วนแม็กนั้นเป็น สองสองห้าสี่ศูนย์ อาร์ สิบแปด ทั้งสี่ล้อครับ พร้อมใช้ระยะเบรกสั้นกระชับ ดูทรงครับ ลักชูรี่นะ ท่อปลายแต่งมาแล้วนะครับ ตอนนี้เดินเบาอยู่นะครับ เครื่องติดไว้อยู่นะฮะ นี่ด้านหลัง ไปมองหารถใช้งานขับระยะทางไกลได้อยู่นะฮะ นี่เลย ไม่ผิดหวัง ใช้ไปเถอะนะเพราะว่ารถระดับนี้นะครับ ระดับ Accord นะครับ สวยงามนะครับ แล้วเหล็กก็จะค่อนข้างหนานะครับ รถสมัยก่อน